สวัสดีครับพบกับผมนะครับดักเบเกอร์นะครับคนเดิมเจ้าเก่าครับ
สวัสดีครับ ไม่ ไม่พบครับไม่พบครับ
ฮะอะไร
ไม่พบครับไม่พบอ่ะต่อครับ
<laughs> คุณกวนตีนผมเหรอครับ
ผม Factory Gamer แต่ไม่อยู่นี้เอ้ยไอ้เหี้ยตก
<laughs> อย่าเพิ่งไป
เฮ้ยเริ่มอะไรตอนนี้
อย่าเพิ่งไป
ทำอะไร เอาแล้วกู ขึ้นไง
Factory Gamer ตกไปแล้วครับ เหลือแต่ GMK ลบปันปกับ Dark Breaker นะครับ
แล้วกูขึ้นยังไงอะเนี่ย
อย่าเพิ่ง
TP TP
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้
พิมพ์ตัวในเซิร์ฟเวอร์นี่เองนี่ครับ
ครับจากตะกี้เกิดเหตุขัดข้องบางประการนะครับ ครับห่างหายกันไปนานนะครับวันนี้พบ3คนนะครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ ไอคิงแฟกเนี่ย
อ๋อมันอ๋อกูเนี่ยนะครับ อ๋อผมครับ
อย่างเงียบกันดีเฮ้ย
เอาไม่เงียบได้ยินไหมเนี่ย
<laughs> อย่างเงียบเลยเฮ้ย
เงียบ
โอ้เช้าเลยไปลง
ผมต้อง เอ๊ะชื่อเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวก่อนให้คุณไอ
แหลกมาก
หาบ้านนะ
อันนี้
ฮะ
ไอเนี่ยลองเปิดอ่านดูดิครับอ่านว่าอะไรครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อ่าน
อันไหน
อันไหนก่อนน่ะ
เอาไป ผมเปิดกล่องไม่ได้
เดี๋ยวเพิ่งเปิด
ไม่ได้ OP
เฮ้ยกดอะไรไปอ่ะ
ไม่ได้ OP เลยอันนั้นไม่ได้ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวลองทุบมันนี้ดูเดี๋ยวก็รู้เอง
อ้าว
นั่นไงทุบไม่แตก
เอ้ยมันมีผล
โอ้
มันเอาไว้เฉพาะโอคน OP
ครับ
ครับจากตะกี้เกิดหลายอย่างชิบหายไปวอด
โอ้โหทำไม
ไอแทน
กดคลิกขวาแล้วไม่นอนอะไรเนี่ย
มันจะผ่านไปยังไงอะยังงงอยู่เนี่ย
เอานอนไม่ได้เหรอ
เอา
นอนไม่ได้
เอา
แบบมันนอนไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเตือนขึ้นมาแบบ you can
เนี่ย นอนแล้วเนี่ย แทนนอนดิ
sleep อันนั้นนะ
เนี่ยไอแทนก็นอนได้
เออผมก็นอนได้ครับ
ลุกลุก ลุก
OP ยัง OP ยัง
โอ้ยเอาใครตี
โอพีไปแล้ว
OP ยังครับ OP แล้วทำไมกดแล้วไม่ไปนะเนี่ย
เอา
นั่น
ดูไม เหี้ยอะไรวะ
โอพีใหม่
จะไปยังไงอะ
มา
เฮ้ย ไปได้แล้วเฮ้ยกูไปได้แล้วเอ้ย
เฮ้ยไม่ต้องเซฟอะไร
ก็ อย่าพึ่งดิเอ้ยกว่าจะเล่นสักทีนะครับ
ครับไป
ครับ <laughs> คนอื่นเขาไม่ฟังกันนะครับยิ่งต้องเอาเบสล็อกมาปิดไว้ ลีก ทำไมเงียบกันเฮ้ย
ไม่ได้เงียบเลยเนี่ย
ก็เปิดดิครับ
เงียบ เงียบ เปิดไป
อ่ะผม
อันนี้อะไร
ตามครับเดี๋ยวพวกคุณต้องดูนะครับพวกเด็กน้อยเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ
อ่ะดูอะไร
เดินมาดิเดินมาสิสัตว์
เฮ้ยอย่าใช้คำหยาบ
อ๋อห้ามใช้ครับ
ห้ามใช้
ครับกด2รอบแล้วก็โดดไป 1รอบ
อากงอากดไม่ต้องอ่านมันแล้วครับไปเลยครับ
เขาบอกว่าให้เล่นในโหมดปลอดภัยดีครับไม่ได้ให้เล่นแบบ normal อะไรประมาณนั้น
อ๋อ
มาดิครับเดินมาครับกด 2 2เลย
ตอนนี้ผมก็เสียวมากเลย ฮึโน
เดิน
ตกโล
เป็นมาก
ก
ปลอดภัยไป
เป็นเนี่ยผม เร็วๆผมมาแล้วเนี่ย
โอ้
โอ้ยเข้าใจผมหน่อย
เร็วๆที่
คอมผมแหลกกระตุกสุดยอด
มันเปลืองเวลา ผมมาถึงนี่แล้ว
ก่อนนะ ไปดีกว่าเอ้ย
อ๋อผมเกิดที่สูงมากตอนเนี้ย
โอ้ยเฮียตก
อย่าเพิ่ง
มันสุดยอด
เฮ้ยแหลกเอ้ยตก
ไม่มีใครฟัง
โอ้ ตั้งไม่รู้จะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรนะ
มันไม่รอดหรอกว่านะ ครับขอคัดแป๊บปล่อยพวก
แต่ได้
ก่อนง
เขาเล่นไปนะครับมาอ่านกฎกันดีกว่านะครับ บอกให้ อะไรของคุณเนี่ย
คุณโดดสองรอบ
ทุ
ไม่เป็นไรครับ
กคนแก่ได้
แค่
เฮ้ย
อาสุขุแก่เหรอ
เพชรเป็นแต้มนะครับ
ผมมาถึงนี่แล้วผมมาแล้วเนี่ยผมเดินมาแล้วเนี่ยผ่าน
แค่นี้แหละครับ
เปิดกล่องทำไม่ได้
ไปเล่นเลยดีกว่าเอ้ยแหลก
ไม่เป็นไรไป
เฮ้ยโอ้โหแผ่นซีดีเต็มนะครับ มันต้องเอาไปใช้ประโยชน์แล้ว
ช่วยตี
เปิดแผ่นสี
เร็วดิผมมาแล้วเนี่ยผมรออยู่เนี่ย มาเร็วๆสิครับ
ว่าเปิดแผ่นเสียง เก็บไปก่อน
นำไปก่อนผมนำไปก่อนเซตอะไร
แล้วให้ checkpoint อ่ะ
อ๋อ checkpoint checkpoint ไอแทนมา checkpoint
เช็คยังไงอะ
เฮ้ย
เฮ้ยนาฬิกาเก็บไว้
เฮ้ยที่สุด ในที่สุด ไม่ได้นะครับ
เพลง
แค่เปิดกล่องได้อย่างเดียว
ปะ checkpoint เนี่ย
พอยที่ไหนครับ
ยาในกะ
อย่าละนะไอ้เก๋อ
เดี๋ยวพอยอะไรอะ
อ้าว sleep only night ครับ
แป๊บ
ปรับเวลา
อ่ะ ปรับแล้ว เอา
ปรับเป็นมืดใช่
อ๋อ
monster
ไหม
มี monster อยู่ใกล้ๆอ้าวไอ้นี่ทำไมนอนได้เฉยวะ
เก่งครับ
เขาบอกมี monster อยู่ใกล้อะ
ไม่เกี่ยวเลย นอนก่อนที่ monster จะมานั้นกูก็ เขาบอกว่าให้เล่นที่ไม่มีมอนนะครับ
เลยเล่นซูเปอร์สตาร์ไลน์
เออเล่นแบบไม่มีมอน
ไม่เป็นไร
ก็ปลอดภัยแล้วเนี่ย
ไม่ไปปรับในตัวเซิร์ฟเวอร์
เอาเลย
อ้าว อะไรเนี่ย อ้าวเรียบร้อย
เอาผมตื่นได้ยังเนี่ย
เอาโอ้ save ได้ละ save ได้ละ
ผมนอนนะผมนอน
เอ้ ยให้ save ด้วยมอนมาอะไรอยู่แถวนี้วะ อ่ะ
เย็ด
ผมนอนบ้าง
<laughs> เฮ้ยน่ารักกว่าภาพนี้
เมื่อไหร่จะเช้าเราเล่นมากัน
นอนคู่กัน
เล่นมา1 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
โอเค
ผมไปแล้วผมไม่ลีลา
ไปเลย
ปะ
เอานาฬิกาไปด้วยครับ
นะ คือนะ
กูอัพ
อะไรครับ